ปกติหมอเดินเนี่ยวันวันหนึ่งมันมันกี่กิโลเนี่ยฮะจากหมู่บ้านไปหมู่บ้านหนึ่ง
ไม่รู้ว่ากี่กิโล แต่ไกลสุดก็ทั้งวัน ใกล้สุดก็ประมาณครึ่งวันไม่ไหวก็ค่อยๆพักแล้วค่อยๆเดินไป อยู่รถปั๊บ ตาย เร็วเร็ว เออไปละ
บ้านที่เราจะไปชื่อบ้านอะไรนะครับหมอแป๊ะ
ห้วยหวาย
ห้วยหวายครับ
เนี่ยตรงนี้
ตรงนู้นใช่ไหม
อ่ะฮะเพราะว่าบ้านอยู่ฝั่งนู้นเราขึ้นไปเลยเพราะ
เดินเดินอยู่เคยรู้สึกท้อ หมดแรงแล้วก็อยากกลับอนามัยไหม
มีนะมีเหมือนกันแล้วกูจะมาทำไม
อืม
แล้วคิดไปคิดมาเอ้ย หนึ่ง มีคนรอละว่าคุณจะไปถ้าเวลาเราไปถึงปุ๊บเนี่ยเหมือนอบอุ่นเหมือนเราได้อยู่บ้าน
การเดินทางนี่ลำบากมากๆแล้วก็ยังต้องไปครับ
สามัญสำนึกไง คุณต้องมานะตรงนี้กับเราสัญญาเขา
ถ้าหมอไม่ไป
ไม่ได้ เราต้องไป
รู้สึก รู้สึกผิด
ผิดผิดมากเลยเว้ย กลับก็กลับไม่ได้ ไปก็ไปไม่ไหวจำเป็นต้องไป โอ้โห เลอะ โอแซเลอะที เอ๊ะ ว่าแม่งขี้แม่ ได้อ่ะ หายห้องอ่ะเดี๋ยวหายห้อง อ่านี่เลยยังไงบ้า นายเกียร์เริ่มหมอพะโดหอ กระโจ นายเกียร์หมอพะโดหอเนาะเกียร์เกียร์หมอปุ๊ปิ๊หอเออ เฮ้ย เอามาเนี่ย อ่ากำปิ๊ปิ๊เอามาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยจะอุ้มเหรอเย่ มันน่าเธอ เอามาเนี่ย โอ้ เอาดู อืม โอ้ โดดกาโอ้ โอ้เอาเอาไม่เอาแบบรอเอารอเอาเอาเอา เอาเอา เดี๋ยวแม่งนะ เดี๋ยวเว้ย เออเอา กดโดขวา โอ้ง่ายง่ายเลยนี่ก็เดี๋ยวรอ
นี่เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของของของเที่ยวนี้เลย
ของทริปนี้สุดท้ายแล้ว
แล้วเสร็จจากนี่แล้วหมอไปไหนต่อ
เดินขึ้นสันครับเดินขึ้นสันไปสารเทไปแม่ละอองเลยประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงไม่รู้นะสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงราวๆ เด็กเก็บของ
หมอมาอยู่นาเกียนใหม่ๆนะครับเงินเดือนหมอเท่าไหร่
สี่หมื่นแปดแสน
สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท มันคุ้มเหรอครับหมอ
ไม่คุ้ม
อ่า
เราเหนื่อยนะ แต่เรามีความสุขกับการทำงานอ่ะ
อืม
คุณคิดแบบเออเนี่ยมันจะคุ้มไหมแบบมันเทียบกันไม่ได้
คุ้มในความหมายของหมอนี่คือยังไงครับ
คือผมมีความสุขกับการที่ผมทำ คุณเป็นหมอปุ๊บแล้วคุณคุณสามารถโกงเงินเขามาได้ เนี่ยเนี่ยผมช่วยให้ลูกคุณหายนะงั้นคุณเนี่ย สามร้อยสี่ร้อย คุณทำได้เขาให้นะ คุณจะเอาเอามาทำไม จะเอามาทำไม
อืม
ถ้าเป็นลูกคุณล่ะถ้าเป็นหลานคุณคุณจะทำไงคุณจะคิดยังไงใช่ไหม
เด็กคนนี้เป็นไรครับหมอ
ฮะ เป็นมะเร็งไปตัดนี่มาปุ๊บเนี่ยไอ้โรงพยาบาลนี่นะไอ้มหาราชมันฝากไอ้ยาให้มาฉีด เพราะมันฉีดมาอันนี้เป็นครั้งสุดท้าย ท่องกอไก่ได้ไหม ฮะ ไม่ได้นับหนึ่งถึงสามได้ได้ไหมหนึ่งแล้วอะไรต่อ สอง แล้วต่อไปอะไร
Mang đó là ghê, đó là đó là ghê này.
ต่อไปอะไร สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบห้าป่ะ สิบเจ็ดสิบเก้ายี่สิบยี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด อ่ะสามสิบกาเออ ไม่ถึงสามสิบเลยว่ะ เจ็บไหมครับ ไม่เจ็บหรอก เคสแต่ละเคสเราไปช่วยเนี่ยเรามีจิตวิญญาณที่เราไปช่วยถ้าเรานับถือคตินี้ปุ๊บเราไปช่วยปุ๊บเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีแบบในหน้าอกแบบลึกๆตุ๊บ
ความสุขที่หมอได้ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันเป็นความสุขยังไง
เป็นความสุขทางใจ แต่ร่างกายเราเหนื่อยเหนื่อยมากแต่เราเห็นแบบโอ้โหแบบผมช่วยคุณละ พ้นคือแบบทุกคนแบบมันมันทุกข์ไงใช่ไหมคนไม่สบายมาแบบโอ้โห ปวดท้องทุกคนเคยเจ็บปวดหัวเนี่ย เราสามารถรักษาอะไรได้บอกโอ้มาบอกโอ้หมอหายแล้วนะเอาแบบนี้เนี่ยแค่แววตายิ้มหน้า แจ่มใสหน้าเปล่งปลั่งอะไรแบบโอ้ยิ้มแบบเออคุยกับเราแบบโอ้สบายสบายดีอะไรขึ้น ตรงเนี้ยเยี่ยมสิที่สุด คือเนี่ยเราจะรู้ในแบบ ทำหน้าที่กูดีที่ที่สุดเลย
ถึงตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงจะได้ทราบแล้วนะครับว่าทำไมผู้ชายที่มีบุคลิกภาพทั้งหามทั้งกล้าทั้งบ้าทั้งซ่าคนนี้นะครับถึงเป็นที่รักเป็นที่เคารพและไว้วางใจของชาวเขาชาวดอยทั่วดงทั่วดอยนะครับ นั่นก็เป็นดอกผลที่มาจากการอุทิศชีวิตกำลังกายกำลังสติปัญญาและกำลังใจนะครับให้กับการปฏิบัติงานในวิชาชีพ เพื่อที่จะให้ผู้คนบนดงบนดอยสามารถที่จะเข้าถึงบริการสาธารณสุขของรัฐเทียบเท่ากับผู้คนบนพื้นราบนั่นเองครับ สัปดาห์หน้ามาติดตาม ความเปลี่ยนแปลงในชีวิตและภารกิจของหมออนามัยเจ้าของฉายาผีบ้าแห่งอมก๋อยผู้นี้กันต่อครับ
เมื่ออุดมการณ์ ถูกท้าทายด้วยเงื่อนไขของชีวิต ความคิด ความเชื่อ และจิตวิญญาณแห่งความทุ่มเทเพื่อเพื่อนมนุษย์บนดงดอย จะยังคงเหมือนเดิมหรือไม่
เสียสละส่วนตนเป็นกิจที่สองกิจส่วนรวมเป็นกิจที่หนึ่ง
หมอแป๊ะ ผีบ้าแห่งอมก๋อย ตอนที่สอง คนค้นคน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สี่ทุ่ม ทางโมเดิร์นไนน์ทีวี